ธรรมะสวัสดีลูกๆนักเรียน วันนี้จะมานำเสนอ ตัวอย่างการตีความสุภาษิตธรรมะศึกษาชั้นตรีระดับประถม ซึ่งคลิปนี้จะพูดถึงพุทธภาษิตของหมวดศีลทั้งหมด 3 สุภาษิตด้วยกัน โดยจะอ่านให้ฟังแต่ละสุภาษิตเป็นลำดับไป ตัวอย่างการตีความสุภาษิตธรรมศึกษาชั้นตรีระดับประถมหลักสูตรใหม่ 2564 ก หมวดศีล สาธุสัพพัทธสังวโร ความรอบคอบในทุกๆเรื่องเป็นการดี คำว่าการรอบคอบคือการไม่ประมาท หมายถึงการไม่ประมาทในการทำ พูด คิด เช่น ไม่ประมาทในการเดินเมื่อกำลังข้ามถนน ไม่ประมาทในการพูดต่อหน้าผู้คน ไม่ประมาทในการคิดขณะอยู่ตามลำพัง ผู้ไม่ประมาทหรือผู้มีความรอบคอบ สะท้อนให้เห็นว่า ผู้นั้นมีธรรมมีอุปการะมากสองประการคือ มีสติความระลึกได้ และมีสัมปชัญญะความรู้ตัว ผู้ใดมีคุณธรรมทั้งสองประการนี้ ย่อมไม่ประมาทพลาดพลั้งไปทำผิดศีลธรรม มีศีลห้าเป็นต้น เมื่อไม่ประมาท พลาดพลั้งไปทำความชั่วด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ย่อมถือว่าเป็นความดี ส่งผลให้มีความสุขความเจริญ เพราะผู้ใดมีศีลผู้นั้นคือยอดคน ผู้ใดมีศีลผู้นั้นย่อมเย็นกายและใจ ทั้งนี้เป็นเพราะการมีความรอบคอบในทุกๆเรื่องนั่นเอง สุภาษิตที่สอง สุขัง ยาวชราสีลัง ศีลนำสุขมาให้ตราบเท่าชีวิต คำว่าศีลแปลว่าเย็น แปลว่ายอด หมายถึงผู้ที่มีศีลไม่เบียดเบียนผู้อื่น ทั้งทางกายและวาจา ผู้นั้นย่อมเย็นกายสบายใจ ผู้ใดมีศีลโดยไม่ประทุษร้ายผู้อื่น ด้วยการกระทำหรือการพูดของตน ผู้นั้นถือว่าเป็นยอดคน ผู้ใดมีศีลย่อมอยู่เป็นสุขตราบเท่าชีวิตของตนในภพชาตินี้ คำว่าความสุข คือความสบายกาย สบายใจ แบ่งออกเป็นสองอย่างคือ สุขอิงอามิส และสุขไม่อิงอามิส สุขอิงอามิส คือความสุขที่เกิดจากการได้เห็นภาพที่ชอบ ได้ครอบครองทรัพย์ที่ตนปรารถนา ได้ทานอาหารที่ถูกปาก ได้ฟังเสียงเพลง คำสรรเสริญต่างๆ เป็นต้น ส่วนสุขที่ไม่อิงอามิส คือความสุขที่เกิดขึ้นทางใจ อันเป็นผลมาจากการประพฤติดี เช่น สุขที่เกิดจากการรักษาศีลเป็นต้น ด้วยเหตุนี้จึงกล่าวได้ว่า ผู้ที่มีศีลไม่เบียดเบียนผู้อื่นสัตว์อื่นด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ผู้นั้นย่อมได้รับความสุขตราบเท่าชีวิตที่มีอยู่เป็นต้น ต่อไปเป็นสุภาษิตที่สาม สุภาษิตบทสุดท้ายของหมวดศีล สีลังรักขยะเมธาวี นักปราชญ์พึงรักษาศีล คำว่านักปราชญ์คือผู้มีปัญญา หมายถึงผู้มีความรู้ความสามารถในการแยกแยะได้ว่าอะไรถูก อะไรผิด อะไรทำแล้วก่อให้เกิดความเจริญงอกงาม อะไรที่ทำแล้ว พูดแล้วก่อให้เกิดความเสื่อม ทั้งแก่ตนเอง ครอบครัว และสังคมประเทศชาติเป็นต้น ดังนั้นสิ่งที่เป็นพื้นฐานของผู้มีปัญญาที่ควรกระทำก็คือการรักษาศีล หมายถึงการประพฤติควบคุมการกระทำทางกาย ได้แก่ ไม่ฆ่า ไม่ลัก ไม่ผิดในกาม ไม่ดื่มน้ำเมา และควบคุมการกระทำทางวาจาได้แก่ ไม่โกหก ไม่หลอก ไม่พูดหยาบคาย ไม่ตู่ เป็นต้น ผู้มีปัญญาย่อมรู้ดีว่า ถ้าเราทำผิดศีลข้อใดข้อหนึ่ง ย่อมส่งผลเสียแก่ตัวผู้กระทำเอง เช่น ถ้าทำผิดศีลด้วยการลักทรัพย์ ย่อมถูกจับกุมดำเนินคดีความ อีกนัยหนึ่ง ผู้เป็นนักปราชญ์ย่อมมีหิริ ความละอายต่อการทำความชั่ว และมีโอตตัปปะ ความเกรงกลัว ต่อผลของการทำชั่ว ด้วยเหตุนี้ ผู้เป็นนักปราชญ์หรือผู้มีปัญญา จึงย่อมจะรักษาศีล เพราะเมื่อรักษาศีลแล้ว ย่อมมีความสุขความเจริญในชีวิตของตนเองและคนรอบข้าง นี่ก็จบไปแล้วสำหรับการตีความสุภาษิตธรรมศึกษาชั้นตรี ระดับประถม สุดท้ายนี้ก็ขอฝากให้นักเรียนทุกคน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องนี้ไว้ด้วย วันนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า ธรรมสวัสดี